แต่ว่าแค่นั้น
ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้พามาชมไก่นมนะครับ
วางอาทิตย์หนึงนี่นั่น
สูบแล้วเขาสูบแบบมือเบิดมือ
ไก่นมสวยๆนะครับ
นี่โอ้เธอลงไปก็เติมน้ำมันสูบเลย
มัน
แล้วทานเลย
มันมันไม่เกี่ยวเขาอ่ะ
อยู่มันมาเหรอวานนี่นะ
มันขี่รถไฟหันดิ
ของว่าสบู่เกี่ยว
ครับ
มันตีมันเกิดเคี้ยวหลังน่ะ
ปล่อยเล่นดินครับปล่อยเล่นดินอยู่หลังบ้านนะครับ
จอดอยู่หันแหละเราบอกโอ้สูบหน้าเด้อว่าพวกกำลังหัวม่านใหญ่ก็มีพวกกำลัง
มันอาคารเขาคอย
เป็น
ไอ้ถอด
ไก่สวยงามอีกหนึ่งตัวนะครับ
ก็ยังมีว่ะ
ปุ๊บไปกัน
มันหน้ามันยังก็เหี่ยวแล้วว่ะ มันสิเหี่ยวตัวนั้นแหละบ่ได้เข้า
ปล่อยเล่นดินนะครับ
พวกที่ออกห้วยไอ้มันห้วยสิก้มในเออแม่นน่ะนะ
มันว่าเข่าคอยที่ผัดลูกเรียก
แต่มันถูก
กูย่านอย่างเดียว
ผัดว่าพอดี
นั่นแหละ
ย่านอย่างเดียวย่านนั้น หนูออกจากหันไปโหกินมัน
มันก็สิเป็นไป
สวยครับตัวนี้
โอ
ทั่วแล้ว
สว้ย
ยมันก็กินแน่นอนแหละ อย่าย่าน
บานนี่พากัน ให้หน้าซุ้มกงย่อนะบอลมันลี่ไปไทยที่ขึ้นมาไปเลย ที่ไปใช้มันก็โหเข้ามา
ปล่อยเล่นดินในสวนหลังบ้านครับ
ไปแล้วเอาโมงสามละเล่นลูก เล่นโลกหน้า
เห็นได้กระยารอบนี้ พอจะเกี่ยวแบบ
ไก่สวยงามหนึ่งตัวนะครับ
นั่งเลยเกี่ยวแล้วให้แล้วให้แล้วให้เลย
โอ้ยแต่เกี่ยวเยอะให้มันก็เหยียบเอารถหนูนะเนาะ
เดี๋ยวสิไล่ให้สุดท้ายบ่หรือให้อะไรเลย
โอ้ยเกาที่ลงไป
เอาไปไล่อยู่บ่
เออ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ
มันรีก็มีให้งัวอยู่พี่มีเครื่องหลายเด้ของ ไอ้สองคนของ
ป่านนี้มันออกบอลเขาไทยเมื่อไรมันเห็นเลยป่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับพาชมไก่สวยๆงามๆครับเล่นดินนะครับ
มันก็แรงมันยุ่มยุ่มเลยหนู
เออมันก็ยุ่งยุ่งเลย
มันเบียตอนนั้นไปวิ่ง
ปล่อยยางเล่นดินครับ
นี่นังว่ารอบสุดท้ายมาแตนผู้เดียว
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่แขนออกเพื่อ